ครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับข้างทางนะครับ เดี๋ยวใช้มันตั๊บมินิลองตีดู น้ำน้อยๆนะครับ หาตีตามกอบัวดูครับ แม่งหลุดมือก็ดันมาหลุดตรงพื้นปูนเนาะพื้นดินไม่หลุด นะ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 มีตัวจริงๆด้วย มีตัวจริงๆด้วย เรียบร้อยโอ้โหกระเด็นมานี่ หลุดยัง ยังอยู่ <laughs> บอกแล้วมันมีปลาขยับน้ำใส <laughs> ก็เป็นปลาช่อนแว้นนะครับ กัดกบยางมันตั๊บมินินะครับ วัดสปิลเกือบกระโดนกระเด็นมาโดนตัวเองเลย อมเข้าไปเต็มปากครับ ผมบอกเลยเหยื่อตัวนี้เก็บปลาเค็มโคตรดีอ่ะไซส์แว้นเนี่ย ไซส์เท่าแฮนด์มอไซค์เนี่ย กัดโคตรดีอ่ะกัดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับกับผมดรีมวัดเว่า กบยางมันตั๊บมินินะครับเหยื่อน้าเจ๋งกำเนิดเทพตัวดำนะครับสุดยอดมากครับเดี๋ยวลุยต่อครับ สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับ ร่องน้ำข้างทาง เดี๋ยวลุยต่อครับผม